กับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับผมโอ้โหแบบวันนี้โอ้โหไม่ไหวละไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหวละดูเน็ตทรูดิโอ้โหอะไรเนี่ยกูโหลดแบบโถเอ้ยมึงดูดิเนี่ย หนึ่งจุดเก้ากิกไอสัตว์เอาดีไปสองกิกไอสัตว์มึงโหลดอะไรเนี่ยโถเอ้ยมึงดูความเร็วเน็ตขึ้นเนี่ยโอ้สองร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อย เค บี ต่อวินาทีตบมือให้เลยไอสัตว์เน็ตทรูเยี่ยมจริงเอาไอสัตว์เหมือนรู้เพิ่มขึ้นมามึงดูดิเนี่ยมึงเชื่อไหมกูสมัครเน็ตสิบเมกโถเอ้ยดูมันรู้มันรู้ไอสัตว์สิบเมกโถมันไม่ไหวจริงๆว่ะไอ้เหี้ยสมัครเน็ตสิบเมกแต่ดูแม่งโหลดไอสัตว์โอ้อะไรเป็นเธอจะโถชั่วโมงสองชั่วโมงเก้าไอ้ช่วยไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่เก้ากิกนะไอสัตว์หนึ่งจุดเก้ากิกเนี่ยเกือบสองกิกอ๋อดูพอกูด่าแม่งขึ้นแบบจะไม่ให้กูบ่นได้ไงวะเน็ตสิบเมกนะไอสัตว์สิบเมกะบิตต่อวินาทีอ่ะเนี่ยดูดิไอสัตว์เน็ตโหลดยังไม่ถึงเมกเลยไอ้เหี้ยแบบโอ้น่าเบื่อแบบนี้ไอ้เหี้ยเน็ตทรูแบบอะไรเนี่ยสมัครไปเปลืองตังค์เปล่าๆเนี่ยกูสมัครวันละเมกไม่ดีกว่าหรอวะอย่างงี้แบบทรูมึงพัฒนาหน่อยดินะเออนะทรูถ้าทรูดูคลิปนี้อยู่แบบทรูช่วยพัฒนาหน่อยนะครับแบบ inbox มาก็ได้เดี๋ยวใส่ใส่ลิงก์ Facebook ไว้ทุกคลิปอะนะแบบไม่อยากจะอัพคลิปยาวละไอ้เหี้ยดูนะนี่นาทีกว่าแล้วใช่ไหมก็ไม่รู้จะลงไปอัพไม่รู้จะเท่าไหร่อีกก็ขอหน่อยนะไม่ได้อะไรมากเลยเดี๋ยวอย่าดราม่าอย่าอะไรนะเจอมากับตัวไอ้เหี้ยเจอมากับตัวเน็ตอย่างนี้ทำทำเชี่ยอะไรก็ไม่ได้แบบมันช้าเกินอะช้าเกินไปอะดูดิดูเน็ตวิ่งนะโถเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ยโถแบบไอ้หน้าโง่เออเออแบบไม่อยากลากคลิปยาวเลยว่ะแต่ขอบ่นสักหน่อยนะนะทูแบบมันเกินไปเกินไปจริงๆไอ้เหี้ยแบบ inbox Facebook มาหน่อยนะถ้าทูดูอยู่ inbox Facebook มาหาผมหน่อยนะแบบมันไม่ใช่จริงๆอ่ะดูเน็ตวิ่งอยู่มันเกินไปแบบลงไปหลักสิบด้วยซ้ำเกินไปจริงๆนะ inbox มาหน่อยแบบดูแลลูกค้าหน่อยกูเสียตังค์ไอ้สัสกูไม่ได้เล่นเน็ตฟรีนะถูกนะนะครับอยากพูดดีหรอกไอ้สัตว์แต่เน็ตดูดูเน็ตวิ่งดิแม่งไม่อยากพูดดีด้วยเออสามนาทีละก็พอละก็ฝากหน่อยนะโชว์คลิปนี้นะฝาก inbox มาด้วยนะโอเคไปละบ๊ายบายจุ๊บ